สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Ornmaneejan นะจ๊ะ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พญานาค ครั้งใหญ่ที่สุดในโลกที่เคยเกือบทำให้พญานาค สูญพันธุ์ ซึ่ง การทำพิธีสรปัตตัสสระเนี่ย ถูกจัดขึ้นในสมัย กษัตริย์ชนะมีชัยหรือชนมีชัยยะ นะ เรียกชนะมีชัยแล้วกัน กษัตริย์ชนะมีชัยหรือชนมีชัยยะ ได้จัดพิธีสรปัตตัสสระขึ้น แปด วัน ในวันสุดท้ายเนี่ย ที่เป็นการสิ้นสุดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งใหญ่อะ ในวันนั้นคือ วันแรกของ พิธีนาคปัญจมี พิธีนาคปัญจมีเนี่ยมันเป็นการเตือนสติเหล่าพญานาคและมนุษย์ไม่ให้อาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมกันนะจ๊ะ พิธีสรปัตตัสสระเนี่ยก็มีต้นเหตุมาจากการแก้แค้น แก้แค้นกันไป แก้แค้นกันมา ต้นเหตุเนี่ยเกิดจากในสมัยที่พระกฤษณะมีชีวิต ในยุคที่พระกฤษณะลงอวตารลงมาเกิดเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยได้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็คือมีในมหาภารตะ ในซีรีส์มหาภารตะเวอร์ชั่น เอ่อ เวอร์ชั่นเก่า เวอร์ชั่นใหม่อะไรเนี้ย ก็จะมีฉากการเผาป่าขันธกะที่ทำให้พญานาคแล้วก็งูที่เป็นเดรัจฉาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตายจำนวนมาก ซึ่ง คนที่ตายเนี่ยเป็นบริวารของพญาตักกษะหมดเลย ต้นเหตุเนี่ยที่ทำให้ กษัตริย์ชนะมีชัยเนี่ยล้างแค้นน่ะพญาตักกษะ เพราะว่าพญาตักกษะเนี่ยแค้นเรื่องที่ต้นตระกูลของกษัตริย์ชนะมีชัยเนี่ยเผาป่าขันธกะเพื่อที่จะสร้างเมือง เป็นการเผาป่าเพื่อจะสร้างเมืองอินทรปัตเนี่ยแหละ เมืองอินทรปัต ชื่อเพราะมากเลยนะ เออ เมืองอินทรปัต ต้นสะ ต้นเหตุที่ทำให้มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พญานาค ก็มาจากความแค้นที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัย พระกฤษณะยังมีชีวิตอยู่ ตอนนั้นเนี่ย เอ่อ ในเรื่องมหาภารตะจะเป็นการทำสงครามระหว่างตระกูลปานนพและเการพ ซึ่งเนื้อหามันยาวยืดเยื้อมาก ถ้าให้พูดเนี่ยก็คือพูด พูดสี่วันห้าวันก็ไม่จบ ทีเนี้ยสรุปก็คือว่าตระกูลปานนพเนี่ยมีด้วยกันห้าคนพี่น้อง ทะเลาะกันตระกูลปานนบกับตระกูลเการพทะเลาะกันเรื่องการแบ่งสินทรัพย์การขึ้นครองราชย์ทีเนี้ยท่านลุงก็เลยแบ่งสมบัติออกเป็นสองส่วน สมบัติครึ่งหนึ่งเนี่ยยกให้ตระกูลปานนบตระกูลปานนบได้นำทรัพย์สมบัติ ได้นำทรัพย์สมบัติและอพยพผู้คนเนี่ยไปสร้างเมืองใหม่ ซึ่งณณเวลานั้นเนี่ยก็คือว่า ประชาชนประชาชนคนจำนวนมาก ก็อพยพตาม ตระกูลนี้ไปด้วยซึ่งก็เขาต้องการที่จะสร้างเมืองใหม่ทีเนี้ย มันมีคนที่เสนอความเห็นน่ะว่าให้มาสร้างที่ป่าขันธกะแต่เดิมแล้วเนี่ยนะพญานาคเนี่ยก็จะมีที่อยู่อาศัยในบาดาลโลกแล้วก็สวรรค์ชั้นที่หนึ่งพญานาคจะมี จะมีพื้นที่ในการอยู่อาศัยเนี่ยตั้งแต่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงบาดาลชั้นที่เจ็ดโดยที่บาดาลทั้งเจ็ดชั้นคือส่วนหนึ่งของภพ สวรรค์ พญานาคจะอยู่กันเยอะในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาซึ่งก็คือสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ซึ่งปราสาทวังเนี่ยวังของ วังของพญาอนันตนาคราชวังของ ลูกชายเนี่ยพญาเพชรหรือสาลีวหารเนี่ยก็จะอยู่ที่ วังของพญาเพชรภัทรนาคราชที่อยู่ที่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นปราสาทแบบอินเดียโบราณมีสีขาวทั้งหลังนะ พญาเพชรเนี่ยท่านก็จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอ่ะที่ว่าเป็นเสือขาวชื่อสุทธา ซึ่งเหล่านาคเนี่ยนะก็อยู่อาศัยกันด้วยความก็เป็นอย่างที่เราเคยเห็นนั่นแหละก็ดีบ้างลบบ้างพญานาคแต่เดิมเนี่ยก็ เป็นภพที่ค่อนข้างหนักไปทางด้านกามราคะก็เลยทำให้ เอ่อพญานาคไม่สามารถบรรลุธรรมะชั้นสูงได้จึงทำให้นาคราชโพธิสัตว์เนี่ยซึ่งก็คืออดีตชาติของพระพุทธเจ้าพระสมณโคดมเคยเกิดเป็นภูริทัตนาคราชท่านปรารถนาจะบรรลุธรรมะชั้นสูงอ่ะท่านก็เลยมาขนดรอบจอมปลวกใต้ต้นไทรริมแม่น้ำยมุนา เนี่ยคือ ที่เอ๋จะบอกก็คือว่าพญานาคอ่ะไม่สามารถบรรลุโสดาบันได้พระโพธิสัตว์ อยากจะบรรลุธรรมะชั้นสูงอ่ะก็เลยอธิษฐานจิตอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ก็เลยหนีขึ้นจากภพนาคมาขนดรอบจอมปลวกที่ใต้ต้นไทรเพราะในภพนาคเนี่ยท่านเป็นเจ้าชายและมีนางสนมสวยๆเยอะแยะพอจะนั่งสมาธิเนี่ยผู้หญิงก็มากวนเดี๋ยวพออยากจะเข้าฌานจะนั่งสมาธิเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผู้หญิงก็มาไล่ลำ ก็นั่งสมาธิไม่ได้เพราะว่าเหล่านาคเนี่ยจะหนักไปทางกามราคะการจะบรรลุธรรมะชั้นสูงเนี่ยจึงเป็นไปได้ยากในพระไตรปิฎกเนี่ยมีการพระพุทธเจ้าเคยเทศน์พูดถึง พญาเอรตปัตตกะนาคราชนะที่ว่าได้มีโอกาสฟังธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้าองค์ที่สามแต่ก็ไม่สามารถบรรลุโสดาปัตติผลหรือโสดาบันได้ โสไม่สามารถบรรลุโสดาปัตติผลได้ในการเทศนาครั้งนั้นน่ะหลังจากที่พระพุทธเจ้าเทศจบเนี่ยมีมนุษย์มีมนุษย์เนี่ยบรรลุโสดาบันเยอะแยะเลยแต่ว่าพญานาคเนี่ยบรรลุไม่ได้พญานาคไม่สามารถบรรลุโสดาบันได้นี่คือข้อมูลเอ๋จะอิงตำรามากกว่าเชื่อเจ้าลัทธิเพราะว่าการเชื่อถือคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่โง่ลิ้นคนน่ะมันอ่อนมันก็พูดกลับไปกลับมากลับไปกลับมาไปไหนมาบอกไปหาเพื่อนสืบไปสืบมาไปหาเมียน้อยคือเอ๋อ่ะจะเป็นคนที่อิงตำรามากกว่าอิงที่ตัวบุคคลเพราะตัวบุคคลเนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้ถ้าเราอ่ะไปเชื่อที่ตัวบุคคลน่ะเราก็จะโดนหลอกได้ให้เชื่อที่หลักฐาน ให้เชื่อที่พฤติกรรมให้เชื่อที่หลักฐานจะเป็นการดีกว่า เพราะหลักฐานที่พญานาคไม่สามารถบรรลุโสดาบันได้เลยคือหนึ่งพระพุทธเจ้า ก็ไม่สามารถบรรลุโสดาบันได้ตอนเกิดเป็นพญานาค พระพุทธเจ้าหรือพญาภูริทัตหรือชื่อที่ชาวบ้านตั้งให้ตอนโดนจับไปออกงานวัดก็คือพญาจำเปยยะนาคราชพญาภูริทัตหรือจำเปยยะนาคราชเนี่ยไม่สามารถบรรลุโสดาบันได้ท่านจึงปรารถนาจะมาเกิดเป็นมนุษย์ การที่ท่านน่ะหนีจากเมืองบาดาลน่ะขึ้นไปบนโลกมนุษย์เพราะว่าพวกสาวๆอ่ะชอบมากวนท่านก็เลยหนีขึ้นมาขนดรอบจอมปลวกจนมาโดนเจ้ากรรมนายเวรพราหมณ์หมองูอ่ะใช้คาถาอาลัมพายจับไปออกงานวัด พญาภูริทัตเป็นพญานาคสีขาวอมเหลืองเหมือนดอกจำปาคีบหลัง ตาสีแดงคีบหลังกับหงอนสีแดงชาวบ้านเรียกพ่อดอกจำปาหรือจำเปยยะชาวบ้านเขาจะเรียกเนี่ยจำเปยยะ จำเปยยะแปลว่าพ่อดอกจำปาเพราะว่ามีเกล็ดมีเกล็ดสีสวยเหมือนดอกจำปาเกล็ดเป็นสีขาวอมเหลืองนวล ภูริทัตนาคราชไม่สามารถบรรลุโสดาบันได้ท่านถึงปรารถนาอยากจะเกิดเป็นมนุษย์นี่คือข้อหนึ่ง สองเนี่ยคนที่เคยบวชมาก่อนหรือคนที่เอาเป็นว่าคนที่รู้ก็คือรู้คนที่ไม่รู้ก็คือพวกหลอกตัวเองอ่ะสองเนี่ยหนึ่งอ่ะพระพุทธเจ้าเนี่ยเคยเกิดเป็นพญานาคท่านอยากจะมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เพราะว่าท่านน่ะบรรลุโสดาบันบรรลุอนาคามีไม่ได้สองเนี่ย พระ คนที่จะบวชพระเนี่ยมันจะมีอยู่คำถามหนึ่ง เจ้าเป็นมนุษย์ไหมคือคนที่เคยบวชพระมาก่อนเอาเป็นว่าเขารู้อ่ะพระผู้ใหญ่เนี่ยจะถามนาคอะว่าเจ้าเป็นมนุษย์ไหม อ่าทำไมต้องถามว่าเจ้าเป็นมนุษย์ไหมก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าห้ามไม่ให้นาคบวช ข้อสองเนี่ยพระพุทธเจ้าทำไมพระพุทธเจ้าถึงห้ามไม่ให้นาคบวชก็เพราะว่าภพภูมิพญานาคไม่สามารถบรรลุธรรมะชั้นสูงได้ ข้อแรกเลยพระพุทธเจ้าก็เคยเกิดเป็นนาคข้อที่สองเนี่ยพระพุทธเจ้าห้ามไม่ให้พญานาคออกบวช เพราะพญานาคเนี่ยไม่สามารถบรรลุธรรมะชั้นสูงได้เรื่องนี้มันมีในพุทธประวัติเพราะว่ามีพญานาคแปลงกายปลอมมาเป็นมนุษย์แล้วก็มาบวชแต่ตอนที่หลับไหลอ่ะไม่ได้สติเนี่ยได้กลายร่างเป็นงูใหญ่พระที่อยู่กุฏิใกล้ๆไปดูเนี่ยเห็นเป็นงูนอนอยู่เห็นเป็นงูนอนอยู่เนี่ยก็ตกใจเลยไปทูล ไปทูล ฟ้องอ่ะไปทูลฟ้องพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยเรียกมาคุยแล้วขอให้สึกไปโดยให้เหตุผลว่าภพภูมิเนี้ยไม่สามารถบรรลุธรรมะชั้นสูงได้ให้สึกออกไปทีเนี้ยพระนาคตนเนี้ยมีจิตเนี่ยแบบว่ามีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าก็เลยอธิษฐานจิตขอไงบอกว่า ถึงเราจะไม่สามารถบวชพระได้แต่ขอให้ใช้ชื่อคำว่าบวชนาคให้บวชนาคก่อนแล้วค่อยมาบวชพระก็คือว่าคนที่จะบวชพระเนี่ยก็คือต้องบวชเป็นนาคก่อนแล้วค่อยมาบวชพระ นี่คือตำนานที่สอง สามเนี่ยในพระไตรปิฎกก็มีการกล่าวถึงพญาเอรปัตตนาคราชที่เคยได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าองค์ก่อน พระศากยมุนีแต่ไม่สามารถบรรลุโสดาปัตติมรรคผลได้ เนี่ยคือพญานาคไม่สามารถบรรลุโสดาบันไม่สามารถบรรลุอนาคามีได้ที่มีหลักฐานอยู่ในพระไตรปิฎกแล้วก็ในเรื่องเล่า ย้อนกลับมาที่พิธีสรปัตตัสสระ กษัตริย์ชนะมีชัยนะก็ก่อบาปก่อเวรกับเหล่าพญานาคโดยคิดจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกนาคแบบกะจะเอาให้ตายแม่งให้หมดเลยเพราะท่านเนี่ยแค้นใจมากที่ว่า กษัตริย์ปริตกสิทธิ์ถูกงูพิษกัดตาย กษัตริย์ชนะมีชัยเนี่ยมีความคับแค้นใจมากที่ว่า พ่อเนี่ย พ่อกูตาย งูมันกัดตายแหมเป็นลูกกษัตริย์ก็รู้อยู่ว่าคนที่เป็นกษัตริย์เนี่ยมีบารมีแค่ไหนมีเงินมีทรัพย์สินเงินทองมากมายก่ายกองมีทรัพย์สินเงินทองมีบารมีมากมายพ่อเป็นกษัตริย์ถูกงูฆ่าตายใครจะไปยอม เมื่อเมื่อกษัตริย์ชนะมีชัยเนี่ยรู้ว่าพ่อถูกงูกัดตายเนี่ยเขาก็แค้นอย่างเดียวเลยโดยที่ว่ากษัตริย์ชนะมีชัยก็ไม่ได้รู้เรื่องนะที่ว่าต้นตระกูลน่ะ อรชุนต้นตระกูล อรชุนที่เป็นต้นตระกูลเนี่ยไปเผาป่าขันธกะ เพราะต้องการจะสร้างเมืองอินทรปัตในการเผาป่าครั้งนั้นเนี่ยทำให้บริวารลูกเมียของพญาตักกษะนาคราชตายจำนวนมาก ทำให้พญาตักกษะนี่แค้นมาก แต่ความแค้นอันเนี้ยมันถูกเก็บเอาไว้ในใจไม่สามารถที่จะทำอะไรอรชุนได้ เพราะอรชุนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของพระกฤษณะ และน้องสาวแท้ๆของพระกฤษณะคือเทวีสุภัตรา เทวีสุภัทรา เทวีสุภัทราเป็นน้องสาวของพระกฤษณะ แล้วสุภัทราก็ไปเป็นเมียอรชุน อรชุนน่ะมีศักดิ์เป็นน้องเขยและเป็นเพื่อน แล้วพญาตักกษะก็รู้อยู่เต็มอกว่าพระกฤษณะเป็นปาง เป็นปางที่แปดของพระนารายณ์ รู้ว่าเขาเส้นใหญ่ รู้ว่าเขามีฤทธิ์มาก รู้ว่าเขาเนี่ยเป็น เป็นนารายณ์อวตารปางที่แปด ท่านทำอะไรไม่ได้ ท่านก็เลยต้องยอม แต่ในการสู้รบในครั้งนั้นเนี่ย คนที่ คนที่แบบท่านเสียใจมากที่สุดก็คือว่าพระมเหสีเอกอะพญาตักกษะนาคราชจะมีมเหสีเอกชื่อพระนางสมุขีนี พระนางสมุขีนีเนี่ยจะมีลูกชายคนโตอ่ะชื่ออัศวะเหอัศวะ อัศวะเสนาหรืออธิราช อัศวะเสนาหรืออีกชื่ออธิราชบุตรเนี่ย อธิราชบุตรเนี่ยเป็นลูกคนโตของพญาตักกษะเป็นพญานาคไม่มีปีก พญาตักกษะเป็นต้นตระกูลนาคมีปีก พญาตักกษะจะมีลูกสาวอ่ะชื่อกัลยาณี พระนางกัลยาณีเป็นพญานาคมีปีก อัศวเสนาเป็นพญานาคที่ชอบรบ ส่วนทางน้องสาวเนี่ยเป็นพญานาคใจดีชอบช่วยเหลือคน เป็นพญานาคที่มีจิตใจเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คน ใครเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็หาสมุนไพรให้ ให้เป็นพญานาคที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือคนเจ็บไข้ได้ป่วย ให้ฝนให้น้ำ พญาตักกษะเนี่ยถือว่ามีลูกสาวที่มีชื่อเสียง เพราะว่านาคกัลยาณีเป็นพญานาคที่มีชื่อเสียงมาก การ การที่พระเจ้า เอ่อ เนี่ยชนะมีชัยเนี่ย ไม่รู้ว่าต้นตระกูลก็ไปทำบาปทำกรรมกับเหล่านาคเนี่ย เขาก็ไม่รู้ กษัตริย์ชนะมีชัยอ่ะไม่รู้นะ เรื่องที่ต้นตระกูลน่ะไปเผาป่าขันธกะ และอรชุนน่ะก็ไปฆ่าเมียฆ่าลูก อรชุนเป็นคนใช้ธนูยิงตัดคอ พระนางสมุขีตอนพยายามหนีพยางพระนางสมุขีแปลงร่างเป็นพญานาคตัวใหญ่แล้วก็คาบลูกชายหนีเพราะว่าลูกชาย เนี่ย อธิราชเนี่ยสู้แล้วแพ้อธิราชสู้กับอรชุน อัศวเสนาหรืออธิราชเนี่ยสู้แล้วแพ้อัศวเสนาเนี่ยเป็นพญานาคที่เก่งนะแต่ว่าอรชุนเก่งกว่าคือ อัศวเสนาเป็นนาคนักรบแต่ก็รบแพ้แม่ก็เลยบอกว่าเราหนีไปตั้งหลักทีเนี้ยตอนที่แม่คาบลูกหนีเนี่ยอรชุนน่ะใช้ศรเนี่ยยิงตัดคอไงทำให้พระนางสมุขีซึ่งเป็นชายาของตักกษะเนี่ยเสียชีวิตซึ่งเรื่องนี้ท่านน่ะเสียใจมากบอกเลยว่าเสียใจมากตอนที่มีการเผาป่าไร่ที่เนี่ย งูที่เป็นสัตว์เดรัจฉานตายพญานาคตายเป็นร้อยเป็นพันภรรยาตายลูกตายบริวารตายแบบท่านน่ะเสียใจมาก เสียใจมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าอรชุนเป็นเด็กเส้นพระกฤษณะ กษัตริย์ชนะมีชัยเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องที่ต้นตระกูลทำมาไว้นะ ไม่รู้อะไรเลย รู้อย่างเดียวพ่อกูตายแล้วกูแค้นกษัตริย์ปริกสิทธิ์เป็นกษัตริย์ที่อยู่ในทศพิธราชธรรมนะ แต่ตอนที่ไปเดินป่าเนี่ยไปแกล้งพราหมณ์เพราะว่าหิวน้ำคือตอนที่ไปเดินป่าล่าสัตว์เนี่ยไปเจออาสมของพราหมณ์และพราหมณ์เนี่ยกำลังอยู่ในตบะ กษัตริย์เรียกเท่าไหร่นะก็ไม่ก็ไม่ยอมไม่ยอมตื่นอ่ะ กษัตริย์เห็นเอาแต่นั่งสมาธินะเห็นกษัตริย์เห็นพราหมณ์คนนี้เอาแต่นั่งสมาธิ เอ้า ไอ้นี่ ก็ทีนี้กษัตริย์ก็แบบเดินเข้าไปดูไง ก็เห็นเขาแบบเหมือนกับว่าเขาจมอยู่ในสมาธิก็แบบ ไม่แสดงออกอะไรเลยกษัตริย์กษัตริย์ปริกสิทธิ์ก็แบบเหมือนซุกซนน่ะก็แบบ แม่งหมั่นไส้ว่ะทีเนี้ยก็เลยเอาซากงูซากดอกไม้แห้งๆเนี่ยไปไว้บนหัว กษัตริย์ปริกสิทธิ์เนี่ยเข้าป่าล่าสัตว์แล้วหิวน้ำอยากจะกินน้ำเห็นอาสมของพราหมณ์ก็กะว่าจะเข้าไปขอจะเข้าไปขออาหารขอน้ำแต่ว่าพราหมณ์ที่อยู่ในอาสมเนี่ยจมอยู่ในสมาบัติสมาธิขั้นสูงใครเรียกก็ไม่ได้ยินไม่รู้ตัวไม่อะไรเลย โอ้โหแล้วก็เป็นพราหมณ์ที่มีฤทธิ์มากนะจำชื่อไม่ได้ทีเนี้ยพราหมณ์คนนี้เขาจมอยู่ในสมาธิกษัตริย์ก็แกล้งเลยเอาเศษใบไม้ใบหญ้าเอาซากงูอ่ะเอาซากงูไปแขวนคอเป็นพวงมาลัย แล้วลูกชายกลับมาพอดีเห็นลูกชายเห็นคนอ่ะเอาเอาซากงูไปแขวนคอพ่อพราหมณ์ ลูกชายโกรธ ลูกชายก็ สาป เอาน้ำอ่าพวกพราหมณ์เนี่ยเขาจะมีอะไรนะมีกระติกน้ำมนต์อ่ะ คนที่เป็นลูกเนี่ยก็เอากระติกน้ำมนต์เนี่ยเอากระติกน้ำมนต์นะ ราดเอาน้ำมนต์อ่ะเอากระติกน้ำมนต์เนี่ยเทใส่มือแล้วในมือจะมีน้ำมนต์อยู่หน่อยนึงทีเนี้ย เขาก็ชูมือไปที่กษัตริย์น่ะแล้วก็สาปอ่ะ เจ้าลบหลู่พ่อข้า ข้าขอให้เจ้าถูกงูกัดตายภายในเจ็ดวัน ทีนี้กษัตริย์ก็ตกใจดิ อยู่ดีๆโดนพราหมณ์สาป ทีนี้กษัตริย์ก็บอกว่าเราไม่ได้มีเจตนานะ คือเราหิวน้ำ แต่พ่อเจ้าอ่ะแบบว่าเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยิน ฉันน่ะเป็นกษัตริย์ครองเมืองนี้นะ นู่นนี่นั่น ทีเนี้ยกษัตริย์รู้แล้วไงว่าโดนสาป ก็ไม่รู้จะทำยังไง เออ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ทีเนี้ยคนที่เป็นพราหมณ์อ่ะ คนที่สาปอ่ะ เขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าเมื่อคำสาป เมื่อคำสาปได้หลุดออกจากปากไปแล้ว ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามนั้น เพราะว่าท่านเนี่ยลบหลู่พราหมณ์ที่กำลังอยู่ในสมาบัติขั้นสูง ทีเนี้ยกษัตริย์ปริกสิทธิ์เนี่ยก็รู้แล้วไงว่าตัวเองโดนสาปว่า จะต้องถูกงูกัดตายภายในเจ็ดวัน ทีเนี้ยกษัตริย์ปริกสิทธิ์ก็กลับมาที่วังแล้วก็มีคำสั่งหมดเลยนะ ประมาณว่าสั่งให้ทหารเนี่ยฆ่างูรอบๆวังให้หมด และท่านก็ซ่อนตัวอยู่ในหอคอยงาช้าง ไม่ออกไปไหน โดยที่ว่าทางทางลูกชายก็รู้ว่าพ่อเนี่ยเจอพราหมณ์สาป ลูกชายรู้นะว่าพ่อเนี่ยเจอพราหมณ์สาปว่าจะต้องโดนงูกัดตาย ทีเนี้ยทางกษัตริย์ก็บอกว่าถ้าพ้นเจ็ดวันไปแล้วเราไม่ตาย หากพ้นเจ็ดวันไปแล้วเราไม่ตายเนี่ยกษัตริย์คำสาปเนี่ยมันเหมือนจะหมดอายุ เพราะว่า บุตรของพราหมณ์สาปว่าขอให้ภายในเจ็ดวันถูกงูกัดตาย ทีเนี้ยกษัตริย์ปริกสิทธิ์เนี่ยก็ คิดว่าตนน่ะในอนาคตเนี่ยสงสัย จะต้องโดนงูกัดตายแน่เลย แต่ด้วยความที่ว่ากษัตริย์เนี่ยมีมีเงินมาก มีบารมีมาก มีช้างม้าวัวควาย มีอำนาจ ท่านก็แบบสั่งไงบอกว่าเนี่ยภายในเจ็ดวันเนี้ย ภายในเจ็ดวันเนี้ยห้ามให้งู เลื้อยเข้ามาในบริเวณวังเด็ดขาด ทีเนี้ยพวกทหารยามก็ไล่ฆ่างูหมดเลย งูเล็กงูน้อย ทหารยามก็เอาไล่ฆ่างู แล้วก็คนที่จะเข้าจะออกเนี่ยจะต้องมีการตรวจตา คนที่จะเอาอาหารมาถวายเนี่ยก็ต้อง ตรวจก่อนนะว่าในอาหารเนี่ยมีงูตัวจิ๋วๆเปล่า หรือมีลูกงูไหมอะไรไหม กษัตริย์ก็จะไปหลบอยู่ในหอคอยงาช้างอ่ะไม่ออกไปไหน แล้วก็พอถึงเวลานางกำนันข้าทาสบริวารก็จะเอาอาหารมาถวาย จนถึงประมาณวันที่หกเนี่ย พญาตักกษะเนี่ยได้ทราบข่าวมาว่า กษัตริย์ปริกสิทธิ์เนี่ย ฆ่างูแถวนั้นเยอะแยะเลย กษัตริย์ปริกสิทธิ์สั่งฆ่างูที่อยู่รอบๆวังจนหมด แล้วทีเนี้ยพญาตักกษะทราบว่าเนี่ยกษัตริย์ปริกสิทธิ์เนี่ยมันฆ่างูนะ สั่งให้ทหารเนี่ยไล่ฆ่างูรอบๆวังให้หมด เพราะกลัวว่าตัวเองจะถูกงูพิษกัดตาย ซึ่งตักกษะเนี่ยทราบแล้วไงว่ากษัตริย์ปริกสิทธิ์เนี่ยถูกสาปถูกคำสาปทีเนี้ยเมื่อกษัตริย์ปริกสิทธิ์เนี่ยถูกคำสาปเนี่ยเขาก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าพ้นเจ็ดวันเนี่ยเดี๋ยวก็คงรอดตายนะ ปรากฏว่าพญาตักกษะเนี่ยก็แปลงกาย พญาตักกษะเป็นต้นตระกูลนาคมีปีกท่านจะมีปีกสีดำแล้วก็เป็นพญานาคสีแดง พญาตักกษะก็แปลงกายเป็นหนอนแล้วก็ไปซ่อนอยู่ในผลทับทิม ในตอนนั้นเนี่ยนางกำนันน่ะจะนำผลไม้ไปถวายบนหอคอยงาช้างเนี่ยแหละท่านไปอยู่บนหอคอยงาช้างเลยนะ ไม่ได้อยู่ไม่ได้นอนกับพื้นที่ว่างูเงี้ยวเขี้ยวขอจะขึ้นเนี่ยคือท่านน่ะอยู่บนหอคอยงาช้างซึ่งต้องขึ้นบันไดไปหลายชั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยงูตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมันจะขึ้นไปอ่ะมันยาก เข้าใจไหมว่าท่านน่ะไปหลบอยู่ในหอคอยงาช้างเพราะฉะนั้นเนี่ยงูอ่ะมันจะเลื้อยขึ้นบันไดอ่ะยากมากท่านก็หลบขึ้นไปอยู่บนหอคอยงาช้างอ่ะไม่ออกไปไหนจนวันที่เจ็ดเนี่ย พญาตักกษะแปลงกายอ่ะเป็นหนอนแล้วไปซ่อนในผลทับทิมและเมื่อนางกำนันเนี่ยยกผลทับทิมอ่ะไปถวายในไปถวายในห้องบรรทมอ่ะพญาตักกษะก็แปลงร่างคืนกลับเป็นพญานาคแล้วก็ไม่พูดอะไรมากพอพอ กัดตายเสร็จก็บินหนีออกมา เพราะมีคนเห็น มีคนเห็นมีคนเห็นงูตัวใหญ่ มีปีกสีดำบินออกมา จาก หน้าต่างหอคอยงาช้าง ทหารยามที่เฝ้าอ่ะเห็นงูเห็นทหารยามที่เฝ้าอ่ะเห็นงูสีแดงตัวเบ้อเร่อเลยนะ มีปีกด้วยบินหนีออกมาทางหน้าต่าง คนเป็นลูกเนี่ยก็ร้องไห้เสียใจมากแล้วก็โหกูแค้นว่ะ แค้นอย่าลืมนะว่าตระกูลเนี้ยไม่ใช่ตระกูลธรรมดานะ อรชุนเนี่ยเป็น เป็นนักรบที่มีความเก่งและกล้าหาญมากอรชุน อรชุนที่เป็นหนึ่งในห้าพี่น้องปานพเนี่ยก็ทำสงคราม ถูกเรื่องราวในมหาภารตะเนี่ยจะเป็นการพูดถึง สงครามในทุ่งคุรุเกษตรที่มีการรบสิบแปดวันคนตายหกล้านกว่าคน สงครามในทุ่งคุรุเกษตรเนี่ยเป็นสงครามใหญ่ต้นเหตุน่ะมันก็มาจากเนี่ยแหละการพนันชิงบ้านชิงเมืองถูกโกงพนันด้วยความอิจฉาริษยาการแก้แค้นถูกโกงพนันแล้วก็ถูกหยามเกียรติและศักดิ์ศรีต่างๆนานาซึ่งกษัตริย์สมัยก่อนเนี่ยเป็นผู้ที่รักในเกียรติและศักดิ์ศรีตัวเองมากฆ่าได้หยามไม่ได้ อรชุนก็เป็นแบบนั้นอรชุนเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าได้หยามไม่ได้นะ เหมือนกับว่าลูกชายที่ไม่ได้เจอกันมานานอ่ะสิบห้าปียกดอกไม้ธูปเทียนมามาแบบแล้วก็ยกแป้งน้ำหอมอะไรมาเนี่ยท่านโกรธนะ เหมือนกับว่าคือกษัตริย์สมัยก่อนเนี่ยเหมือนเขาจะชอบให้ลูกชายเนี่ย เก่งทางด้านรบอะเหมือนกับว่ายิ่งดุยิ่งลุยยิ่งดีอะจะมาตุ๋มติ๋มนุ่มนิ่มอะไรแบบเนี้ยคือเขาไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือราชวงศ์เนี้ยคือจะเป็นราชวงศ์ที่ชอบในการทำสงคราม <laughs> ชอบในเรื่องการทำสงครามอย่างมาก โดยที่ ต้นตระกูลก็เป็นนักรบ แล้วก็เคยทำสงครามใหญ่ ตระกูลปานนบกับตระกูลเการพเนี่ยทำสงครามใหญ่คนตายนี่เป็นล้านๆเลยแค่สิบแปดวันอะตายไปหกล้านกว่า เป็นสงครามที่ใหญ่มากเรื่องราวในมหาภารตะ ถ้าเป็นคนที่ชอบเรื่องสงครามเขาอาจจะชอบนะ แต่สำหรับเราก็คือดูแล้วก็เรื่อยๆ ดูได้แต่ไม่ได้ชอบอะไรมาก ทีเนี้ยเราสนใจตรงที่ว่าเนี่ยทำไมกษัตริย์ชนะมีชัยหรือชนมีชัยะเนี่ย ก็คือ มันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะ เหมือนกับว่ากษัตริย์ชนมีชัยะเนี่ย พอบิดาตายปุ๊บเนี่ย ตัวเองก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ เขาก็รู้นะว่าพ่อเนี่ยโดนโดนพญานาคฆ่าตาย แต่เขาไม่รู้ไงว่าพญานาคที่ฆ่าตายอ่ะ คือตักกษะนาคราชเขาไม่รู้ เขารู้แค่ว่าพ่อของเขาเนี่ย เขารู้แค่ว่าพ่อของเขาอ่ะโดนสาป แล้วก็มีพญานาคที่มีปีก มันมันมากัดแล้วก็หนี ตายในวันที่เจ็ดพอดีเลย พญานาคจะมีพิษร้ายแรงมากกว่าพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขออยู่แล้วโดนกัดปุ๊บก็ตายไปเลย ทีเนี้ย ชนะมีชัยเนี่ยแหมเขาก็เป็นตั้งมหาราชนะ กษัตริย์ชนะคือ มหาราชชนะมีชัยเนี่ย ท่านก็มากมากมายไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและ ในวังก็มีพราหมณ์ สมัยนั้นเนี่ยนะมันเป็นยุคที่ คนในสมัยนั้นน่ะเป็นยุคที่เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ กษัตริย์ก็มีเวทมนต์ พระฤาษี พราหมณ์โยคีเนี่ยมีตบะแก่กล้า มีฤทธิ์มาก โอ้โห แบบมีพลังจิตแก่กล้า มีฤทธิ์มากมาย กษัตริย์ชนะมีชัยท่านก็เรียกประชุมเหล่าเสนาอำมาตย์และพราหมณ์ มีพราหมณ์ท่านหนึ่งเนี่ยเสนอให้ทำพิธีสรปัตตัสสระ สรปัตตัสสระ ซึ่งเป็นพิธีที่สามารถฆ่างูได้ทั้งจักรวาล งูจะถูกดูดมาหมด งูจะถูกดูดลงมาที่ใจกลางกองไฟ พิธีสรปัตตัสสระคือเป็นการก่อกองไฟขนาดใหญ่โตมโหฬาร และเมื่อทำพิธีสรปัตตัสสระเหล่าพญานาคและงูที่เป็นเดรัจฉานจะถูกดูดลงมาที่กองไฟถูกเผาตายบาร์บีคิวเลย กษัตริย์ได้ฟังตรงนี้แล้วเนี่ยก็คิดว่า เราจะให้ โลกใบนี้ ไม่มีงูอีกต่อไป คือกษัตริย์ชนะมีชัยเนี่ยท่านเป็นคนที่ มีความมั่นคงในอุดมการณ์ตัวเองมากเลยนะ ท่านก็ ส่งเทพ กษัตริย์กษัตริย์ชนะมีชัยอ่ะท่านส่งเทียบเชิญอ่ะ ไปยังโยคีฤาษีทั่วชมพูทวีป จึงได้มีเหล่าพราหมณ์โยคีฤาษีอ่ะทั้งโยคีโยคีเนี่ยมันจะมีเข้าใจไหมว่าอินเดียมันจะมีหลายลัทธิอ่ะโยคีบางคนก็จะเอาถ่านเอาเอาผงขี้เถ้าศพโยคีบางคนเนี่ย จะเป็นพวกที่แบบเอ่อนุ่งผ้าเตี่ยวตัวเดียวแล้วเอาขี้เถ้ามาทาตัว แล้วก็โยคีบางคนก็จะเป็นทางฤาษีอ่ะส่วนพราหมณ์ก็จะนุ่งขาวห่มขาวในครานั้นเนี่ยนะได้มีเหล่าพราหมณ์และโยคี จำนวนมาก เข้ามา